กัปตันดาว กัตติกาแก้วพิน เผยความรู้สึกที่ได้กลับมาช่วยทีม หลังบาดเจ็บรักษาตัวหนึ่งปีเต็ม สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ กัตติกาแก้วพิน ดาวตบนครนนท์แห่งศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก ได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันในเลกแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โดยมองว่าส่วนตัวยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ยังแหยงกับอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเมื่อซีซั่นที่แล้ว ทำให้พักนานถึงหนึ่งปีเต็ม แต่ดีใจที่น้องๆดาวรุ่งหลายคนพิสูจน์ตัวเอง จนขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมได้ ตั้งเป้าหมายกลับมาเล่นให้เต็มที่กว่าเดิมในเลกที่สอง ไม่ได้หวังไกลถึงตำแหน่งแชมป์ พร้อมขอบคุณแฟนๆนครนนท์ที่ส่งกำลังใจมาให้โดยตลอดไม่ขาดสาย กัปตันดาววัย ยี่สิบแปด ปี บาดเจ็บอย่างรุนแรงในเกมนัดที่สาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ซึ่งแข่งขันกับนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี ในช่วงก่อนปีใหม่ ก่อนจะต้องมาพบกับข่าวสะเทือนขวัญ สูญเสียคุณพ่อหลังจากนั้นอีกไม่นาน โดยตลอดช่วงเวลาที่รักษาอาการบาดเจ็บ เธอก็พยายามอย่างหนักที่จะกลับมาลงสนาม ใช้เวลาถึงหนึ่งปีเต็ม ก่อนที่จะได้กลับมาเคาะสนิมในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นนี้ แต่ทว่าก็ยังไม่เต็มที่เท่าที่ควร แม้นครนนท์จะทำผลงานชนะ สาม นัด แพ้ สี่ นัด มี สิบ แต้ม จบอันดับที่สี่ของตาราง ในเลกแรกก็ตาม กติกา กล่าวเพิ่มเติมว่ารู้สึกตื่นเต้นนะคะ ที่ได้กลับมาลงเล่นอีกครั้ง เพราะจริงๆแล้วหยุดไปนานมาก มันเหมือนนับหนึ่งใหม่เลยค่ะ ตื่นเต้นไปหมด กลัวนั่นกลัวนี่ กลัวผิดพลาด ช่วงที่รักษาอาการบาดเจ็บมันหนักมาก เคสของหนูคือว่าหนักเป็นอันดับต้นๆของนักวอลเลย์บอลที่คุณหมอเคยเจอมาเลยค่ะ กายภาพหนักมาก โชคดีที่อยู่ในยุคสมัยที่เครื่องมือแพทย์พร้อม วิทยาศาสตร์การกีฬา ดี รวมทั้งจิตใจด้วย เพราะหากจิตใจไม่พร้อม มันจะทำให้การฟื้นตัวมันล่าช้าตามไปด้วยค่ะ หนูรู้สึกว่าดีใจกับน้องๆหลายคนเลยนะคะ ที่บางคน ยังเรียนมัธยมอยู่เลย แต่สามารถขึ้นมาช่วยทีม ขึ้นมาเป็นตัวหลักในช่วงที่พี่ๆหลายคนเลิกเล่น พี่บางคนต้องย้ายทีมเพื่ออนาคตของเขา มันก็สามารถเป็นบทพิสูจน์ให้เห็นว่าน้องๆพัฒนาและพร้อมขึ้นไปเล่นในเวทีใหญ่กว่านี้ หรือ ระดับประเทศได้ หวังว่าน้องๆทุกคนจะทำผลงานได้ดีที่สุด เมื่อได้รับโอกาสมายืนตรงจุดนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของทีมเองก็พอใจเลยค่ะ ที่ทำได้ตามเป้าหมาย ผ่านไปเล่นเลกที่สองได้ ตัวหนูเองก็ไม่ได้หวังจะไปถึงแชมป์อะไรขนาดนั้น แต่ขอให้ทุกคนทำเต็มที่มันก็ดีมากแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วหนูก็อยากจะขอบคุณแฟนๆที่เคย ไม่ทิ้งหนูหรือทีม ยังส่งกำลังใจให้เสมอ เลกที่สองเราก็จะพยายามยกระดับทีมด้วยการเสริมผู้เล่นดีๆเข้ามา ตัวหนูเองอยากจะทำให้ดีกว่านี้ อยากจะก้าวผ่านตรงนี้ไปให้ได้ หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ สำหรับดาวกัตติกาแก้วพิน หัวเสา ความสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรนะครับ ซึ่งเคยมีชื่อติดทีมชาติไทย ชุดทำศึกเนชั่นลีก ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศอิตาลี แต่ว่าโชคร้ายนะครับ ทีมชุดแรกเจอปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องเปลี่ยนทีมแบบยกชุดแบบกระทันหัน นอกจากนี้เธอยังเคยไปเล่นในลีกอินโดนีเซีย ลีกฟิลิปปินส์ รวมไปถึงเคยไปเล่นให้กับนครราชสีมาด้วย ก็ในรายการ สโมสรนะครับ ในรายการสโมสรชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นนักตบร่างเล็ก แต่ว่ามีคุณภาพและเทคตัวขึ้นสูง แล้วก็สามารถตบหนักหน่วงเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็ ทางช่องเรื่องของผมบายช่างยอดนะครับ ก็ขอให้น้องดาวกัตติกาแก้วพินนะครับ หายจากอาการบาดเจ็บเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลับมาช่วยทีมอย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆในทีมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ